ชายคนนั้นยกปืนขึ้นเล็งกวางตัวหนึ่งแต่กลับพบเห็นเงาร่างบิดเบี้ยวอยู่ข้างหน้าทำให้เขารู้ตัวทันทีว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเพราะมีคนบอกว่าในป่าแห่งนี้มีสัตว์ประหลาดดุร้ายอาศัยอยู่เพื่อเอาชีวิตรอดพ่อลูกทั้งสองจึงรีบหลบไปหลังหอสังเกตการณ์แล้วชายคนนั้นก็ทำท่าบอกให้ลูกชายอย่าส่งเสียงเด็ดขาดถึงกระนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากนอกห้องอีก ชายคนนั้นเห็นดังนั้นจึงรีบยกปืนขึ้นเล็งไปยังทิศทางของเสียงเพราะนี่เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่เขาออกล่าสัตว์ที่ได้พบกับสัตว์ประหลาดจึงทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก ขณะนั้นอากาศเต็มไปด้วยบรรยากาศน่ากลัวที่ทำให้รู้สึกตึงเครียดราวกับว่าสัตว์ประหลาดจะบุกเข้ามาในห้องในอีกไม่กี่วินาทีขณะที่ชายคนนั้นกำลังเตรียมตัวจะสู้ตายกับสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดด้านนอกห้องกลับหันหลังกลับไปโดยไม่ทราบสาเหตุจนกว่าเสียงข้างนอกจะเงียบสนิทลงชายคนนั้นจึงค่อยๆลุกขึ้นยืนและมองสำรวจรอบๆแต่ไม่รู้ว่าแผ่นไม้ด้านนอกเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนไปหมดแล้วตอนนี้ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือกวางป่าตัวนั้นไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถูกควักเอาเครื่องในออกไปหมดแล้วขณะที่ชายคนนั้นยังคงมองสำรวจด้วยความไม่วางใจเขาก็เห็นสัตว์ประหลาดนั้นแวบผ่านไปอีกครั้งแม้จะไม่โดนแต่เสียงคำรามก็ค่อยๆห่างออกไปจนกระทั่งตอนนั้นผู้ชายจึงได้โล่งใจสักทีลูกชายถามพ่อด้วยความอยากรู้ว่าเมื่อกี้คืออะไรพ่อไม่ได้บอกความจริงแค่บอกว่าเมื่อกี้เป็นหมีดำเพราะเขาเป็นห่วงว่าถ้าบอกความจริงจะทำให้ลูกชายมีเงาในใจตอนเด็กโดยไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งสัตว์ประหลาดนั้นกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ลูกชายของเขาไม่อาจลบเลือนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนมาถึงสามสิบปีต่อมาแจ็คหนุ่มน้อยวัยรุ่นในอดีตเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาคิดว่าจะใช้ชีวิตกับครอบครัวในเมืองใหญ่ต่อไปได้แต่จดหมายฉบับหนึ่งกลับดึงเขาให้หวนคืนสู่กระท่อมกลางป่าในวัยเด็กอีกครั้งปรากฏว่าพ่อของแจ็คเสียชีวิตแล้วจึงพาภรรยาและลูกสาวกลับบ้านช่วงปิดเทอมระหว่างทางขึ้นเขาแจ็คได้พบกับเพื่อนบ้านเก่าที่ไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปีเมื่อรู้ว่าเพื่อนบ้านคนนั้นก็จะขึ้นเขาไปบ้านเช่นกันแจ็คจึงอาสาให้เพื่อนบ้านโดยสารไปด้วยโดยไม่ลังเลแต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างไม่คาดฝัน โชคดีที่รถถูกต้นไม้ใหญ่ขวางไว้ครอบครัวจึงติดอยู่กลางอากาศเพื่อนบ้านจะเปิดประตูรถออกไปแต่ดันทำตกพื้น เห็นอย่างนั้นแจ็คจึงให้ภรรยาพาลูกสาวปีนขึ้นไปบนรถไม่ทันไรเสียงคำรามก็ดังขึ้นมาอย่างฉับพลันแล้วเขาก็เห็นเงาของสัตว์ประหลาดในกระจกมองหลังก่อนที่เขาจะตั้งตัวได้แขนเดียวก็กระแทกกระจกรถแตกกระจายแล้วแขนของเขาก็ถูกสัตว์ประหลาดข่วนวินาทีต่อมาเพื่อนบ้านที่อยู่บนพื้นก็ถูกสัตว์ประหลาดลากไปหลังจากรู้ตัวว่าสถานการณ์ไม่ปลอดภัยแล้วแจ็คก็รีบปีนขึ้นไปบนหลังคารถเพื่อช่วยภรรยาและลูกออกมาโชคดีที่บ้านหลังเก่าอยู่ใกล้ๆนี่เองแต่ทันใดนั้นเสียงคำรามของปีศาจดังขึ้นอีกครั้ง รีบกลับบ้านไปเพื่อเอาชีวิตรอดครอบครัวต้องวิ่งหนีตายอย่างสุดชีวิตก่อนที่ปีศาจจะตามทันพวกเขาจึงรีบหลบเข้าไปในบ้านแต่ตอนนี้ปีศาจมาถึงหน้าบ้านแล้ว หลังจากได้ยินเสียงเคาะประตูอย่างบ้าคลั่งจากด้านนอก ครอบครัวต่างตกใจจนตัวสั่น โชคดีที่แจ็คใช้ร่างกายปิดประตูไว้ จึงทำให้แยกสัตว์ประหลาดตัวนั้นออกไปอยู่นอกบ้านได้ จนกระทั่งเสียงข้างนอกสงบลงสนิทแล้ว แจ็คจึงค่อยๆเดินไปที่ห้องใต้ดินในบ้าน และพบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลของพ่อ ทำให้ไฟในบ้านสว่างขึ้นมา ถึงแม้ว่าวิกฤตจะคลี่คลายไปชั่วคราวแล้วก็ตาม แต่แจ็คก็รู้ดีว่าสัตว์ประหลาดนั้นต้องกลับมาอีกแน่นอน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรม เขาจึงย้ายตู้เสื้อผ้าไปไว้ที่ประตูห้อง คิดว่าอย่างนั้นครอบครัวก็จะปลอดภัยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นแขนที่เจ็บของแจ็คติดเชื้อไวรัสกลายพันธุ์แล้ว ขณะที่เขากำลังจะนอนในคืนนั้น ผมเริ่มร่วงเป็นกระจุกกระจุก ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ สายตาของเขาก็เริ่มพร่ามัวขึ้น โชคดีที่ตอนนี้เขายังมองเห็นใบหน้าภรรยาได้อยู่ เพราะฉะนั้นแจ็คจึงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แต่ภรรยาของเขาก็สังเกตเห็นเลือดที่แขนของเขาแล้ว ไม่คิดว่าทันทีที่แจ็คได้กลิ่นเลือด เขากลับลุกขึ้นยืนอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ และกัดแขนตัวเองที่บาดเจ็บอย่างไม่ยั้งคิด เห็นภรรยาที่ตกใจจนหน้าซีดเผือดแล้ว สติที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดทำให้เขาหยุดลง แล้วแจ็คก็หันหลังกลับไปโดยไม่เหลียวแล ขณะนั้นภรรยารู้ดีว่า บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือรีบพาสามีส่งโรงพยาบาล และแล้วเธอก็สังเกตเห็นรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน จึงรีบไปหาลูกกุญแจโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง แล้วก็หยิบมีดปอกผลไม้ขึ้นมาเล่มหนึ่ง เมื่อเห็นว่าด้านนอกไม่มีอะไรผิดปกติแล้ว จึงพาครอบครัวขึ้นรถ แต่เธอยังไม่ทันได้ออกรถ